Merry Christmas ค่ะทุกคน รอบนี้เราเตรียมเซอร์ไพรส์เด็กๆนะคะป๊าป๊าเตรียมชุดซานตาคลอสขี่กวางมา เดี๋ยวเราไปแกะชุดกันเลยค่ะ ในนี้ก็จะเป็นผ้าธรรมดานะคะ แบบเหมือนคล้ายพลาสติกอะไอเรียกไม่ถูกว่ามันคือผ้าอะไร ใส่ขาลงไปแล้ว แล้วเราก็ลืมอ่านข้อมูลค่ะ ว่ามันต้องใส่อะไรก่อนนะคะ ก็แอบงงนิดนึง ใส่ไปใส่มาก็คิดว่าเออได้แล้วแหละ สักพักหนึ่งเอ๊ใส่เข้าไปแล้วมันต้องเป่าลมนี่นะ ก็เลยต้องไปดูว่าอ๋อพัดลมเนี่ย มันต้องไปใส่ถ่านนะคะ กลับมาย้อนอ่านคู่มืออีกทีนึงอ่ะทีนี้เรียบร้อย ใส่กันใหม่ ต้องถอดเลยนะคะ แล้วก็เอาพัดลมใส่เข้าไป ค่อนข้างงงนะคะ แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ ทีนี้น้องกวางพอเราใส่พัดลมเข้าไปมันก็จะป่องแบบนี้นะคะ เขามีหนวดกับหมวกมาให้ด้วยนะ กวางพยศจ้า พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมไปหาเด็กๆกัน ออกเดินทางเลยจ้าคุณซานตาคลอสไปเอาของขวัญก่อนนะคะ เอามาแอบไว้ตรงนี้ป้าย ในระหว่างที่ป๊าเดินมานะคะ เด็กๆก็ไม่รู้นะคะ เล่นกันอยู่ที่ห้อง
ไหน
ป๊าก็เตรียมตัวเดินมาแล้ว แล้วเด็กๆก็ <laughs> ช็อกค่ะ ใครอะคือนางรู้แล้วนะว่าซานตาคลอสอะมันไม่มีจริง <laughs> คนที่ให้ของขวัญก็คือป๊าป๊ากับป๊าม้าแต่ก็ enjoy ค่ะ ตลกดีส่วนพินดาคือแบบอึ้งๆไปว่าใช่ป๊าใช่ไหมอะไรเงี้ยขอบคุณค่ะ มารยาทงามมากเลยนะคะ รับของขวัญไปป๊าใส่มาให้เต็มถุงเลยค่ะ มีประสบการณ์จากรอบที่แล้วนะคะ รอบนี้นี่ไม่พลาดแน่นอนของขวัญต้องแน่นต้องมีหลายอย่าง แต่เราก็ไม่ได้ใช้อะไรให้แพงๆกับลูกนะคะ คือเป็นของที่เขาชอบมากกว่า เด็กๆก็ขอบคุณไหว้สวยเลยค่ะมาม่าคือขำไม่ไหวอะเพราะว่าป๊าป๊าเล่นเล่นใหญ่มาก พินดายังคงไม่ค่อยมีความมั่นใจนะคะ พอป๊าป๊าถอดหนวดก็ค่อยแบบอ่ะไปกอดสักหนึ่งที เด็กๆก็ตีแซนต้ากันไม่ไหวแล้ว <laughs> วิ่งไล่จับกันนะคะ พินดาก็กล้าๆกลัวๆค่ะ เดี๋ยวรักเดี๋ยววิ่งหนีดูสิวิ่งหนีอีกแล้ว <laughs> อ่ะถอดชุดได้แล้วค่ะป๊าร้อนไม่ไหว เรามาแกะของขวัญกันนะป๊าป๊าซื้อมาให้หลายอย่างเลยค่ะสำหรับช่วงนี้เนี่ยเขาก็อินเรื่องการ์ตูน Roblox Doll นะคะ ก็เลยได้การ์ตูนแบบนี้ เด็กๆชอบตุ๊กตาแบบนี้ค่ะ นุ่มๆ นิ่มๆนะคะ พินดาเขาก็สไตล์ Wednesday ทุกคนคือชอบแบบพี่ชายชอบ ghost ชอบอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็แต่งตัวแมนๆ เพราะฉะนั้นก็เลยได้การ์ตูนเรื่องเดียวกัน เพราะว่าเขาชอบอะไรเขาจะชอบเหมือนกันค่ะ happy นะคะสำหรับวันคริสต์มาสนี้เด็กๆมีความสุข เราก็มีความสุขเนาะ